โครงการที่ปรึกษาพลังงาน ในส่วนของตัวนี้ก็คือเราทางกฟผ.เองเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ ผู้ประกอบการ แล้วก็ในส่วนของซัพพลายเออร์ในเรื่องเป็นตัวกลางในการ ตรวจวัดและวิเคราะห์ให้คำปรึกษา ทางด้านการใช้พลังงาน นะครับ โดยรูปแบบในการดำเนินการก็จะมีในเรื่องของการทำ Energy Audit นะครับ ในเรื่องของการให้คำปรึกษาต่างๆที่ในแต่ละมาตรการที่จะเกิดขึ้น นะครับ รวมถึงการ ตรวจวัดและพิสูจน์ผลประหยัดที่เกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่าเราจะดำเนินการทำทั้งก่อนที่จะดำเนินมาตรการ และหลังจากที่ดำเนินมาตรการแล้ว เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะทราบได้ว่า ผลการดำเนินการที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้เกิดจากการคำนวณหรือว่าเกิดจากการที่ว่า ประมาณการเอา นะครับ เพราะว่าเราก็จะมีทีมที่เข้ามาดำเนินการตรวจวัดมาติดตั้งเครื่องมือวัด มีการตรวจวัดพลังงานภายใน ธุรกิจของท่าน นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลย 4 สเต็ป นะครับ เริ่มจาก สมัครเข้าร่วมโครงการ อันนี้เป็นใบสมัครนะครับ สามารถที่จะขอรับได้จากทาง เจ้าหน้าที่นะครับ ไปกรอกแล้วก็ยื่นเข้ามา แล้วก็ทางกฟผ.ก็จะติดต่อประสานงานเข้าไปนัดหมายเพื่อดำเนินการตรวจวัด แล้วก็วิเคราะห์อะไรให้ แล้วก็ ทำตามขั้นตอน ที่ว่าก็คือมีการวัดก่อนและวัดหลัง นะครับอันนี้เป็นใบสมัคร สามารถยิง QR code ก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านไม่สะดวกท่านทำหนังสือแจ้งเข้ามาก็ได้ นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ เรียนเข้ามาทางผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับ ก็จะถึงผมเหมือนกัน แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีการเรียกร้องค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น